พี่ฮะโลกร้อนแล้วทำไมบางที่หนาวขึ้นน่ะโลกร้อนเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่าขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์โลกร้อนลวงโลกเหรอ อี พี สาม มาแล้วจ้าจะมาตอบคำถามนี้กันข้อหนึ่งครับคำว่าภูมิอากาศหรือ climate กับคำว่าสภาพอากาศหรือ weather นั้นต่างกันนะครับคำว่าภูมิอากาศหมายถึงสภาวะโดยทั่วไปของลมฟ้าอากาศบนพื้นที่หนึ่งในช่วงเวลานานๆพูดอีกอย่างก็คือเป็นค่าเฉลี่ยระยะยาวจากการวัดอย่างน้อยก็สามสิบปีอย่างเช่นประเทศไทยเรามีภูมิอากาศร้อนชื้นส่วนคำว่าสภาพอากาศก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเช่นวันนี้ฝนตกหนักพรุ่งนี้ลมแรงพรุ่งนี้หิมะตกพูดง่ายๆก็คือภูมิอากาศก็คือระยะยาวสภาพอากาศก็คือระยะสั้นดังนั้นคำว่าโลกร้อนหรือว่า climatechange เนี่ยนะครับถ้าแปลให้ถูกจริงๆก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นหมายถึงภูมิอากาศโดยเฉลี่ยของโลกมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นคือภาพรวมของโลกนะฮะแต่สภาพอากาศในพื้นที่ย่อยๆอาจจะร้อนขึ้นหรือหนาวขึ้นก็ได้อ่ามาดูเหตุผลข้อสองครับก็คือการที่อุณหภูมิโลกโดยรวมสูงขึ้นทำให้ความชื้นในอากาศเพิ่มขึ้นทำให้บางพื้นที่มีหิมะตกหนักขึ้นและฝนก็หนักขึ้นด้วยไม่จำเป็นว่าคำว่าโลกร้อนจะต้องร้อนขึ้นอย่างเดียวนะครับข้อสามคือสภาพอากาศแต่ละพื้นที่มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกันเยอะมากเลยนะครับเคยได้ยินคำว่า butterfly effect ไหมครับหรือที่แปลว่าผีเสื้อขยับปีกตรงนี้แต่ส่งผลไปถึงสภาพอากาศตรงนั้นทำให้เราไม่สามารถพยากรณ์สภาพอากาศล่วงหน้านานๆได้ไงอย่างเช่นความเปลี่ยนแปลงที่อาร์กติกส่งผลต่อรูปแบบกระแสลมและพายุที่ส่งผลไปถึงอเมริกา climatechange ทำให้รูปแบบย่อยๆเหล่านี้แปรปรวนขึ้นครับและส่งผลให้สภาพอากาศทำนายยากขึ้นหรือที่เรียกว่าเกิดสภาพอากาศสุดขั้วบ่อยขึ้นนั่นเองเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เพื่อนที่สงสัยกันด้วยนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าโลกร้อนเนี่ยมันลวงโลกเพราะผลประโยชน์จากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะไม่ให้เราใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่เรารักจริงหรือเปล่ากดติดตามไว้เลยจ้ะ